สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดเก่าวัดหนึ่งในตัวกำแพงเมืองเชียงใหม่ค่ะ เดิมมีชื่อว่าวัดเจ็ดค่ะ หรือว่า วัดหนองจลินค่ะ เหตุที่ได้ชื่อว่าวัดหนองจลินเนื่องจากในวัดมีหนองน้ำค่ะ แต่ว่าไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่าความเป็นมาของวัดเป็นอย่างไร โชคดีที่หลักฐานทางโบราณคดีนะคะ เราพบใน นิราชหริภุญชัยค่ะ ซึ่งเป็นโครงสมัยโบราณปรัมปรานะคะ ได้เขียนไว้ว่าวัดนี้เนี่ยสร้างในสมัยพญาเมืองแก้วค่ะ นับไปก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปีกว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีหลักฐานทางด้านโบราณคดีค่ะ ว่าในวัดเนี่ยมีเจดีย์ใหญ่หนึ่งองค์ มีพระพุทธรูปปูนปั้นปางลำปางมารวิชัยหนึ่งองค์ใหญ่ค่ะ ที่สำคัญนะคะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตอนนี้ที่ประชาชน มาถ่ายรูปกันนะคะ คือด้านตะวันตกค่ะ มีหนองน้ำขนาดใหญ่ค่ะ เรียกว่าหนองจลินค่ะ ส่วนสะพานเนี่ยเรียกว่าสะพานโตวะ หรือว่าขัวแตะนะคะ ซึ่งคนเมืองเรียก สะพานไม้ไผ่นั่นเอง สะพานเนี่ยสร้างเพื่อเชื่อมต่อเขตพุทธาวาสและสังฆาวาสค่ะ ก็คือข้ามหนองน้ำนั่นเองนะคะ ความยาวของสะพานเนี่ยประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ เป็นแหล่งดึงดูดที่ถ่ายรูปสวยงามค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีประติมากรรมปูนปั้นที่แกะสลักสวยงาม รวมทั้งอุโบสถไม้ด้วยนะคะ ไปเที่ยวถ่ายรูปกันได้นะคะ วัดเจ็ดลินค่ะ หรือวัดหนองจลินค่ะ